สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์นะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับรถภายในร้านนะครับ ก่อนจะจัดโปรโมชั่นนะครับเดือนกรกฎาคมเดือนหน้านี่เองนะครับอีกไม่กี่วัน นะครับเดี๋ยววันนี้พาไปชมก่อนนะครับว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะครับสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่วันนี้ก็อิเซกินะครับสำหรับร้านเรา ข้างหน้าร้านเป็น40แรงนะครับ แล้วก็มีจอห์นเดียร์3คันนะครับเป็น50แรงแล้วก็45อีกคันหนึ่งที่หลังร้านนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆทั้งนั้นเลยนี่นะครับ NT 540นะครับตอนนี้มีอยู่2คัน นะครับราคาก็ไม่แพงเลยแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีรถเล็กนะครับ B 2140S นะครับอันนี้สภาพสวยๆเลย นี่นะครับแล้วก็มี554นะครับราคาแสนกว่าบาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวโปรโมชั่นออกราคาเต็มออกผมมาแจ้งนะครับ นี่แล้วก็มี New Holland TT 3.50นะครับ T9 17C นะครับเดี๋ยวมาจัดราคาพิเศษให้เลย แล้วก็พาลูกเบิกลอตเตอรี่ใหม่เรามีครบถ้วนเลย นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับในคลิปหน้า วันนี้พาดูโดยประมาณก่อนแล้วกัน นี่สภาพที่สวยเลย 5050D นะครับอันนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับสภาพเดิมๆแล้วก็ YM 357A นะครับเป็นสีเดิมๆเหมือนกัน ราคามีให้นะครับ แล้วก็มี L 4508นะครับมา2รายการ นี่นะครับสภาพสวยๆเลย เช็คในเรื่องของซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันเหมือนกันเลยนะครับคันนี้เช็คไม่เสร็จนะครับ นี่คันนี้ยังเช็คไม่เสร็จแต่คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องเกียร์ต่างๆใช้งานได้นะครับปกติเลยนะครับแต่ขายตามสภาพนะครับ แล้วก็มี 40 SP นะครับ2คัน มี2คันนะครับที่เป็นอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นออกผมมาแจ้งแล้วก็รีวิวให้ชมแบบละเอียดละเอียดเลยส่วนใครอยากมาชมรถจริงมาชมได้ก่อนนะครับแล้วก็มี M95 M95 มี2คันนะครับฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็มี85 1คัน นี่เลยสภาพประมาณนี้นะครับ ใครสนใจคันไหนโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0819668518 นะครับ 0819668518 นะครับร้านของเราอยู่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับแล้วก็พวก TS 100 TS 90นะครับ แล้วก็ TD 100นะครับฝั่งนู้นอีกคันหนึ่งเดี๋ยวมาจัดราคาพิเศษให้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับรถล้างสต็อกไปเลย แล้วก็มีรถตักเข้ามา1รายการนะครับเป็น 40 SP นี่เป็นสีเดิมๆสวยๆเลยแล้วก็มี L5018 DT นะครับ1คัน อันนี้เช็คให้พร้อมใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี 50 SP อยู่ 2 คันนะครับ เช็คให้สวยๆเหมือนกัน แล้วก็มี MU 57 ทั้งหมด 3 คันนะครับ อยู่ตรงนี้ 2 คัน มีทั้งแบบเดิมๆ แล้วก็เก็บสีบ้างบางจุดนะครับ แต่โดยรวมเราเช็คให้พร้อมใช้ทั้งหมดเลยนะครับ ในเรื่องของ พวกตระกูล M นะครับ ตระกูล L นะครับ แล้วก็ตระกูล B นะครับ 2440 นะครับ มีอยู่ 4 รายการ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาแจ้งราคาแบบละเอียดเลย นะครับ จัด ราคาพิเศษลดล้างสต็อกให้เลยนะครับ นี่ M9540 อีก 1 คันนะครับเข้ามา แล้วก็นี่นะครับ MU57 อีก 1 คันกำลังเช็คนะครับ เบื้องต้นเช็คในเรื่องของซีลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เหลือกระบวนการถึงการเช็คไฟต่างๆให้นะครับ นี่นะครับ ยางสวยๆเลย ยางหลังใส่ให้ใหม่นะครับเป็นโอตอนนี้นะครับ ไม่ใช่รอดอกนะครับนี่ ก่อนนี้คิวลูกค้านะครับ ตอนนี้คิวลูกค้าฝั่งนี้แน่นเลย นี่นะครับ เช็คเครื่องทุกคันนะครับคิวลูกค้า นี่เวลาเราเช็คนะครับ เช็คในเรื่องของซีลต่างๆนี่นะครับแล้วก็ทำเครื่องให้แบบละเอียดเลย นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคีบถอดลงจาก57แรงนะครับ MU 57อันนี้มีครบชุดเลย ใช้งานได้ปกตินะครับเพราะเพิ่งถอดลง แต่มีราคาพิเศษให้เหมือนกัน นี่นะครับแล้วก็ อิเซกินั้น1คันนะครับ อันนี้ก็อิเซกิเหมือนกันอันนี้สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะครับเหลือกระบวนการประกอบนะครับแล้วก็เช็คซีลต่างๆให้นะครับ แล้วก็ MU M5000 นะครับ แล้วก็รถที่เทิร์นเข้ามาก็เป็น L 2000 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมมาไล่แจ้งให้แบบละเอียดเลยนะครับรถล้างสต็อกเดือนหน้านี้เอง L50 5045D นะครับ แล้วก็ M70 คีบนะครับ L36 SP ตัว DT ก็มีนะครับ ใครหา 36 DT อยู่เดี๋ยวเข้ามานะครับ3คันเดี๋ยวมาแจ้งให้ชมเลยพร้อมใช้ แล้วก็ M7040 นะครับ นี่แล้วก็มีแชมป์ แชมป์เทอร์โบนะครับ95นะครับหน้าหลังไม่มีเล่มนะครับ สตาร์ทติดขับได้นะครับเดี๋ยวใครอยากชมรีวิวมาชมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมอัดให้ชมนะครับ แสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวโปรโมชั่นออกผมเข้ามาแจ้งนะครับว่าคันไหนราคาประมาณไหนบ้างนะครับ วันนี้ก็ใกล้มืดแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้งานยุ่งมากๆเลยนะครับไม่มีเวลามาถ่ายคลิปให้ชม นะครับเดี๋ยวจะทยอยลงให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ นี่แป๊บเดียวจะมืดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตให้ชมนะครับรถล้างสต็อกนะครับเริ่มต้น 24,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ